Sabir ka phal คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า ผลของความอดทนจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และจะเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้จริงหรือไม่ เด็กหนุ่มผู้เดินทางกลางฝนในคืนมืด เข้าไปในกระท่อมลึกลับกลางทุ่ง เขาได้รับผลไม้สีแดงเข้มจากหญิงชรานิรนาม แต่ทุกสัมผัสของผลไม้นั้นเหมือนซ่อนความลับที่อันตราย เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงนิทานธรรมดา แต่เป็นบททดสอบของหัวใจ คุณจะได้เห็นความกลัวความลึกลับ และการค้นพบคำตอบที่อาจทำให้คุณขนลุก อย่าพลาดทุกวินาที เพราะสิ่งที่อยู่ในผลไม้ลูกนั้น จะทำให้คุณไม่สามารถละสายตาจากจอได้จนถึงตอนจบ ท้องฟ้าสีเทาหนักอึ้ง ลมพัดเย็นเฉียบไล่ผ่านทุ่งนา ใบข้าวแกว่งตัวเหมือนคลื่นในทะเล เสียงจักจั่นเงียบลงทันทีเมื่อเขาก้าวผ่าน ซาบีเดินบนทางดินที่เต็มไปด้วยโคลน รองเท้าสึกจนบาง เขากำผ้าห่มเก่าที่เปียกฝนไว้แน่น ดวงตาจ้องไปข้างหน้าด้วยความหวัง กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาปะทะจมูก เสียงฝีเท้าตัวเองกระทบพื้นดังตึกตัก หัวใจเต้นเร็วเกินจังหวะ เขารู้ว่าที่ปลายทางมีบางอย่างรออยู่ กระท่อมไม้เล็กๆยืนอยู่กลางทุ่ง แสงไฟสลัวลอดช่องไม้ ควันไฟบางๆลอยออกจากปล่อง กลิ่นสมุนไพรไม่ผสมกลิ่นฝน ซาบีเดินเข้าไปใกล้ มือสั่นเล็กน้อย เขาเคาะประตูเบาๆ เสียงลมพัดกระพือชายเสื้อ ประตูเปิดออกช้าๆ หญิงชรามองเขาด้วยสายตาเข้ม ภายในกระท่อมมีเงามืดไหว เสียงน้ำหยดลงจากเพดานเป็นจังหวะ ซาบีพูดเบา ผมมาขอผลไม้ที่ท่านบอกไว้ หญิงชราขยับริมฝีปาก แต่ไม่ตอบทันที สายตาเธอจับจ้องไปที่มือของเขา มือซาบีสกปรกเต็มไปด้วยดิน เล็บแทรกโคลนออกไม่หมด หญิงชราเดินหายเข้าไปหลังม่าน ทิ้งเขาไว้ในความเงียบ เขารู้สึกอากาศเย็นจัด กลิ่นสมุนไพรแรงขึ้นจนแสบจมูก เสียงฝนข้างนอกหนักกว่าเดิม ร่างเขาเหมือนถูกกดด้วยสายตาที่มองไม่เห็น หญิงชรากลับมาพร้อมตะกร้าเล็ก ในตะกร้ามีผลไม้ลูกหนึ่ง สีแดงเข้มเหมือนเลือด เงาวับภายใต้แสงไฟ เธอยื่นให้เขา เสียงพูดแผ่วแต่คม นี่คือผลของความอดทน ซาบียื่นมือไปรับ นิ้วสัมผัสผิวผลไม้ รู้สึกเย็นจัด แต่ในความเย็นนั้นมีความร้อนบางอย่างซ่อนอยู่ หัวใจเขาเต้นแรง กล้ามเนื้อมือกระตุก สายตาหญิงชราจ้องเขาไม่กระพริบ บรรยากาศรอบตัวแน่นจนหายใจลำบาก เขาได้ยินเสียงแปลกๆแทรกมาจากมุมห้อง เหมือนเสียงกระซิบของคนหลายคน แต่ในกระท่อมมีแค่เขากับหญิงชรา ซาบีหันขวับ เงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างผนัง แสงไฟสั่นตามลม กลิ่นเลือดจางๆลอยมาแต่จมูก เขากลืนลมหายใจ มือยังถือผลไม้ไว้แน่น หญิงชรายิ้มบางๆ แต่ในรอยยิ้มมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ซาบีขยับถอย หัวใจเต้นเหมือนจะทะลุอก เขาสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมาจากความมืด ไม่ใช่แค่หญิงชราที่อยู่ตรงหน้า เสียงกระซิบดังขึ้นอีก เหมือนเรียกชื่อเขา ซาบีขนลุกทั้งตัว เหงื่อเย็นไหลตามขมับ เขามองผลไม้ในมือ สีแดงเข้มเริ่มเข้มขึ้น เหมือนมันมีชีวิต เหมือนมันเต้นตามจังหวะหัวใจเขา หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ พูดเสียงต่ำ เจ้าจะกินหรือไม่ ซาบี เม้มปาก เขารู้ว่าทุกการตัดสินใจในตอนนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ซาบียืนอยู่กลางกระท่อมไม้เล็ก ลมหายใจเขาแผ่วสั้น มือยังคงถือผลไม้สีแดงเข้มไว้แน่น เสียงฝนข้างนอกกระหน่ำลงบนหลังคา น้ำหยดลงพื้นดินกลายเป็นกลิ่นโคลนคละคลุ้ง หญิงชรายืนอยู่ตรงหน้า สายตาคมเฉือนอากาศ ทุกครั้งที่เธอหายใจ กลิ่นสมุนไพรและกลิ่นบางอย่างที่ซาบีไม่รู้จักยิ่งแรงขึ้น เหมือนกลิ่นเกลือผสมเลือดจางๆ ซาบีกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก เขามองไปรอบห้อง แสงไฟตะเกียงสั่นตามลมที่ลอดช่องไม้ เงาบนผนังเต้นเป็นรูปร่างแปลกประหลาด บางเงาดูเหมือนคน บางเงาดูเหมือนสัตว์ไม่มีชื่อ เสียงกระซิบดังอีก ครั้งนี้ชัดเจนจนเหมือนอยู่ข้างหู เรียกชื่อเขา ซาบี ซาบี ขนแขนเขาตั้งขึ้นพร้อมกัน หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก หญิงชรายื่นมือมาที่เขา มือเหี่ยวย่นแต่เล็บยาวแหลม นี่คือผลของความอดทน เสียงเธอสั่นเหมือนเสียงลมพัดผ่านหลุมลึก เจ้าต้องตัดสินใจเองว่าจะรับหรือจะปฏิเสธ ซาบีมองผลไม้ในมือ ผิวของมันเหมือนมีเลือดไหลใต้เปลือก สีแดงเข้มหมุนวลเป็นลาย ทุกจังหวะเต้นเหมือนหัวใจของเขา เขาสัมผัสได้ถึงความร้อนภายในผล ทั้งที่ผิวนอกเย็นจัด เสียงฝนดังเหมือนฟ้าร้องอยู่บนหัว ซาบีก้าวถอยหลัง ส้นเท้าจมลงไปในพื้นดินที่ชื้น เขาสูดลมหายใจลึก พยายามควบคุมสติ แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นเรื่อยๆ กินเถอะ กินเถอะ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียว หลายเสียงประสานกันเป็นจังหวะ ดังจากมุมมืดของห้อง ดังจากใต้พื้น ดังจากหลังผนัง ซาบีมองไปที่มุมห้อง เงามืดหนาแน่นเหมือนควัน เขาเห็นตาเล็กๆ หลายคู่ แสงตาวาวเหมือนสัตว์ แต่มันขยับเป็นรูปคน เขาก้าวถอย หัวใจเต้นถี่ มือสั่นจนผลไม้แทบหล่น หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นรอบตัวเธอยิ่งแรง เธอพูดเสียงต่ำ นี่คือผลของความอดทน ผู้ที่ทนรอจะได้รางวัล แต่ผู้ที่ใจอ่อนจะถูกกลืน ซาบี หายใจถี่ เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง เขาพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก คอแน่น เขาจ้องผลไม้ สีแดงในผลไม้กลายเป็นสีเข้มเกือบดำ ผิวมันขยายตัวเล็กน้อยเหมือนจะเต้น เสียงฟ้าผ่าดังกลางทุ่ง แสงแอร์วบเข้ามาในกระท่อม เพียงเสี้ยววินาที เขาเห็นรูปผู้หญิงยืนอยู่หลังหญิงชรา ใบหน้าคล้ายแม่ของเขา แต่ดวงตากลวงโบ ปากขยับพูดอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้ยิน ซาบีตัวแข็ง เขาจำได้ว่าแม่เขาเคยเล่าเรื่องนี้ ผลของความอดทน เป็นเรื่องเล่าที่คนในหมู่บ้านพูดกันว่า ถ้าผู้ใดได้มันจะเปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าผู้ใดไม่พร้อม มันจะกลืนทุกอย่างไป หญิงชราพูดอีก กินแล้วว่าจะรู้ว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า กินแล้วเจ้าจะเห็นความจริง เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ดังขึ้นมาจากทุกมุมห้อง เงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ ตาวาวเหล่านั้นขยับไปมา ซาบีกอดผลไม้แน่น เขารู้ว่าไม่อาจหนี เขาต้องเลือก เขาหลับตา สูดลมหายใจ เสียงหัวใจดังอยู่ในหู มือสั่น นิ้วเริ่มบีบผลไม้ น้ำสีแดงซึมออกมา ไหลตามง่ามนิ้ว กลิ่นโลหิตแรงขึ้น หญิงชราจ้องเขา ตาเธอเป็นประกายสีทอง ในเงาสะท้อนของตา เขาเห็นภาพตัวเองนั่งอยู่กลางทุ่ง มีเงามืดรายรอบ เขาได้ยินเสียงแม่เรียกชื่อ แต่เสียงนั้นกลายเป็นเสียงของหญิงชรา ซาบี ลืมตา เขาเห็นเงาในห้องเริ่มเปลี่ยนรูป กลายเป็นคนที่เขาเคยรู้จัก เพื่อนพี่น้องคนในหมู่บ้าน ทุกคนจ้องเขา มือยื่นออกมา ขอผลไม้จากเขา เขาก้าวถอยหลังอีก แผ่นหลังชนผนัง เขาเผลอกัดปากจนเลือดซึม รสเค็มแตะลิ้น หัวใจเต้นแรง หญิงชราพูดเสียงดังขึ้น เจ้าจะเลือกหรือจะปล่อยโอกาสนี้ไป นี่คือผลของความอดทน ไม่ใช่ทุกคนจะได้สัมผัส เสียงร้องรอบตัวดังลั่น เงามืดพุ่งเข้าใกล้ เขารู้สึกถึงมือเย็นๆ จับแขนเขา หอลายมือ เขามองไปเห็นเพียงเงามืด แต่สัมผัสได้ถึงเล็บและนิ้วจริง ซาบียกผลไม้ขึ้น มือเขาสั่น น้ำสีแดงหยดลงพื้น ซึ่งเป็นวงเหมือนสัญลักษณ์ เขากำลังจะตัดสินใจ ลมพัดแรง ตะเกียงดับ ห้องมืดสนิท มีเพียงแสงสีแดงจากผลไม้ในมือ ส่องใบหน้าซาบีกับหญิงชรา เสียงกระซิบหยุด ความเงียบเต็มห้อง ซาบียกผลไม้ขึ้นใกล้ปาก เขาหลับตา กลิ่นเลือดแรงขึ้น เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างหมุนรอบตัว หญิงชราก้าวถอย สายตาจ้องเขาไม่กระพริบ ปากเธอยิ้ม แต่ยิ้มของเธอกว้างงกว่าที่มนุษย์ควรยิ้มได้ เงามืดรอบห้องหยุดขยับ ทุกอย่างเหมือนแข็งค้าง ซาบีเปิดตาขึ้น เขาเห็นหญิงชรากลายเป็นอีกคน ผิวเธอเริ่มลอกเป็นขุย เผยให้เห็นร่างบางอย่างใต้เนื้อหนัง แสงแดงจากผลไม้ส่องให้เห็นชัด เสียงหัวใจซาบีดังในหู เขาได้ยินเสียงแม่อีกครั้ง เสียงนั้นชัดเจน ลูก อย่า เขาชะงัก ผลไม้ในมือเต้นแรงเหมือนจะหลุด เขาสูดลมหายใจลึก กล้ามเนื้อตึงทุกส่วน เขายกผลไม้สูงขึ้น หญิงชรากรีดร้อง เสียงแหลมจนแก้วหูสั่น เงามืดเคลื่อนเข้ามาอีกครั้ง มือหลายคู่คว้าไปที่ผลไม้ แต่ไม่แตะต้องเขา ซาบียืนนิ่ง หัวใจเต้นรัว เขาไม่รู้ว่าอีกก้าวว่าจะเกิดอะไร แต่เขารู้ว่าเขาต้องทำบางอย่าง เขาจ้องผลไม้ เขาจ้องหญิงชรา เขาจ้องเงามืด ทุกอย่างหยุดนิ่ง ฝนข้างนอกเงียบลง ลมหายใจเขาหนัก นิ้วเขาขยับ น้ำสีแดงหยดสุดท้ายไหลตามง่ามนิ้ว และในจังหวะนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากภายในผลไม้ เสียงเหมือนเด็ก ช่วยฉัน ซาบี สะดุ้ง มือสั่น ดวงตาเบิกกว้าง เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่เขารู้สึกว่ามันอยู่ในมือเขา หญิงชราก้าวเข้ามาอีกครั้ง ตาเธอสว่างวาบ กินมัน แล้วเจ้าจะได้รู้ทุกอย่าง ซาบี ยืนนิ่ง มือสั่น เสียงหัวใจดังไม่หยุด เขารู้ว่าเขาอยู่บนขอบเหวของบางสิ่ง ทุกลมหายใจคือการตัดสินใจ เขายกผลไม้ขึ้นอีกครั้ง ใกล้ปาก กลิ่นเลือดแรงจนแสบจมูก เสียงเด็กในผลไม้ร้องอีก ช่วยฉัน ช่วยฉัน ซาบี หยุด น้ำตาไหล เขาเริ่มจำได้ เสียงนั้นคือเสียงน้องสาวเขา น้องที่หายไปเมื่อหลายปีก่อน เขามองผลไม้ในมือ เขารู้ว่ามันไม่ใช่ผลไม้ธรรมดา หญิงชรากรีดร้องอีก เงามืดรอบตัวเริ่มแปรสภาพ กลายเป็นคนที่เขารู้จัก ทุกคนร้องขอ ทุกคนยื่นมือ ทุกคนพูดพร้อมกัน กินเถอะ ซาบี ตัวแข็ง เขาหลับตาอีกครั้ง ในใจเต็มไปด้วยความสับสน เขาจำคำของแม่ได้ ความอดทนไม่ใช่การรอคอยสิ่งลึกลับ แต่คือการยืนหยัดต่อความกลัว เขาเปิดตา มองหญิงชรา มองผลไม้ เสียงฝนกลับมาอีกครั้ง เสียงกระซิบกลับมา เงามืดกลับเคลื่อน ซาบียกผลไม้ขึ้นสูง เขาตะโกนเสียงดัง พอ เสียงก้องสะท้อนทั่วกระท่อม แสงแดงในผลไม้สว่างขึ้น เงามืดชะงัก หญิงชราถอยหลัง สายตาเธอเปลี่ยนเป็นความกลัว ซาบีกำผลไม้แน่น เขารู้ว่าความจริงกำลังจะปรากฏ ทุกสิ่งที่เขารอคอย ทุกความอดทนที่เขาฝืน กำลังจะมีคำตอบ และในจังหวะที่เขาก้าวไปข้างหน้า โลกทั้งใบสั่นไหว ตะเกียงติดไฟขึ้นเอง เงามืดหายไป หญิงชราหมอบลง เสียงร้องเงียบ ซาบีมองผลไม้ สีแดงค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีทอง กลิ่นเลือดจางลง แต่ในนั้นมีพลังบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ เขายืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ ทุกประสาทสัมผัสตึงเครียด เขารู้ว่าเขายังไม่จบเรื่องนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังจะรู้ความจริงของ Sabir ka phal ซาบีสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นเหมือนจะระเบิด สายตาเขาจ้องผลไม้สีแดงเข้ม เงาในกระท่อมขยับราวกับมีชีวิต หญิงชรายังยืนอยู่ตรงหน้า มือหนึ่งถือเทียนเล่มเล็ก เปลวไฟสั่นตามลม เธอยื่นมืออีกข้างไปแตะไหล่ซาบี สัมผัสนั้นอุ่น แต่แฝงความหนักแน่น เธอพูดเสียงนุ่ม ลูกเอ๋ยความอดทนไม่ใช่บททดสอบเพื่อความทรมาน เธอดึงผลไม้กลับ วางลงบนตะกร้า แสงไฟสะท้อนผิวผลไม้จนเหมือนส่องแสงเอง เงาที่ไหวอยู่รอบๆหายไปทีละน้อย ซาบียืนนิ่ง เหงื่อเย็นแห้งไปบนผิว เสียงกระซิบในความมืดค่อยๆเงียบ เหลือเพียงเสียงฝนที่ตกเบาๆ หญิงชรากล่าวต่อ ความอดทนคือการเติบโตภายในใจ เจ้าผ่านความกลัวได้แล้ว ผลนี้จึงสุกงอมพร้อมจะให้เจ้าได้ชิม ซาบีมองตาเธอ เห็นประกายอ่อนโยน เขารู้สึกถึงความสงบค่อยๆแผ่ซ่าน มือเขาไม่สั่นอีกต่อไป เขายกผลไม้ขึ้น กัดเบาๆ รสชาติหวานนุ่ม กลิ่นดินและฝนผสมกันในปากเหมือนความทรงจำ ทันใดนั้นภาพในใจปรากฏ เขาเห็นตัวเองตอนล้มลุกคลุกคลาน เห็นน้ำตาและความเหน็ดเหนื่อยที่เคยผ่านมา ทุกภาพละลายกลายเป็นแสงอุ่น หญิงชรายิ้ม เจ้าจะนำพลังนี้ไปสร้างสิ่งดีงามได้ นี่คือรางวัลของผู้ที่อดทน ซาบีค้อมศีรษะ น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเบาลง เสียงฝนกลายเป็นดนตรีแผ่ว ไม้ยมก เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นกระท่อม ดูสว่างกว่าที่เคยกลิ่นสมุนไพร กลายเป็นหอมละมุนลมเย็นภายนอกพัดเข้ามาเหมือนอ้อมกอดเขาวางผลไม้ที่เหลือลงบนตะกร้าหญิงชราพอยักหน้า เจ้ามีผลไม้ในใจแล้ว ไม่จำเป็นต้องถือกลับไป ซาบียิ้มเดินออกจากกระท่อมฝนหยุดตกท้องฟ้า เปิดเผยแสงแดดอุ่น เขาก้าวลงบนทางดินที่ไม่ลื่นอีกต่อไปเสียงจักจั่นกลับมาร้องใบข้าวแกว่งเหมือนโบกมือทุกก้าวที่